นี่คือแปลงที่จะ ทำเป็นพันธุ์หญ้าแฝกนะครับ ปลูกไว้ประมาณ 6 เดือนครับ ความสูงก็เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูว่าสูงประมาณเท่าไหร่นะครับ ขุดแล้วก็ตัดรากออกให้มีดตัดราก ตัดรากออกแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ สามารถตัดออกได้ ดินที่ก็ทำเป็นปุ๋ยได้ อย่างดี นี่ไม่เท่ากันเราก็ตัดออก พอตัดมาเล็กเราก็แต่งให้มัน เรียบร้อย ดึงออกนะครับ นี่ก็จะใส่ แช่น้ำเอาไว้แล้วรากก็จะออก ดึงมาเรื่อยๆ นะครับดึงออกมาเรื่อยๆก็จะได้ วางไว้ก่อน ครับนี่จะมานับดูว่าหนึ่งกอมจะได้ กี่ต้นนะครับ จะนับให้ดูว่าหนึ่งกอจะได้มากี่ต้น ผ่าออกครึ่งครับ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีราก โอ้ มีหมดด้วย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12อ่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 18ครับ 18อ่ะ 9 20 21 22 23 24 25คือ เศษ1/4ของร้อยละ 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 56แล้วครับ56ใกล้หมดแล้วครับ57 58 59 60 61 61นะ62 63 64 65 66 67 68 69 69 70 71 72 73 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83อันนี้ พอแล้วครับ83ครับ1กอสามารถ ได้1,083 ต้นครับ ระยะการปลูกประมาณ6 เดือนนะครับ